ไม่รอบั้นปลาย ชาคริตเผยชีวิตสุขล้นเรียบง่าย จากคนเมืองเป็นคนสวนฉบับเขยจันท์อยากได้ลูกสาว ความสุขเรียบง่ายฉบับเขยจันท์ชาคริตแย้มนามนักแสดงหนุ่มมากฝีมือ ให้สัมภาษณ์หลังมาร่วมงานแถลงข่าว เปิดตัวซิทคอมอารมณ์ดี ครอบครัวป่วนก๊วนสุภาพ ที่ตึกอาคารเรียนรวมพยาบาลชั้น ห้า โรงพยาบาลรามาธิบดี เผยถึงความสุขที่ใช่ หาเจอแล้วกับครอบครัวอบอุ่น เติมเต็มชีวิตสมบูรณ์แบบจากคนเมืองเป็นคนสวนไม่ต้องรอบั้นปลาย สุดปลื้มแฟนๆชื่นชมแอนภัททิราภรรยา พร้อมวางแผนปั๊มลูกคนที่สองลุ้นมีน้องให้กับลูกชายน้องโพต้นปีหน้า ความตั้งใจในบั้นปลายจะไปอยู่ที่จันทบุรีเพราะเรามีที่อยู่ที่นั่นอยู่แล้ว พอเรามีครอบครัวแล้วเป็นคนจันทร์อีกที่อยู่ห่างกันนิดเดียว เราก็ไม่ต้องรอถึงบั้นปลายชีวิตก็เอาบั้นปลายมาทำตั้งแต่ตอนนี้เลย ก็ต้องขอบคุณครอบครัวของภรรยาที่ให้ความรู้ และช่วงโควิดเราก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสสองปีที่ผ่านมา มันทำให้เราได้เข้าไปเรียนรู้ไปพัฒนาเพิ่มไปได้ดีเลยทีเดียว มันเป็นปัจจัยสี่ยังไงคนก็ต้องกิน ในขณะเดียวกันก็สอนตัวเราเองช่วงที่ไปอยู่ตรงนั้น เราทำสวนทุเรียนมันก็หารายได้ให้กับเรา ในขณะที่บ้านเมืองเราออกไปไหนไม่ได้ เรามีพืชผักสวนครัวแทบไม่ต้องเสียตังค์ เราก็เสียแค่ซื้อหมูซื้อไก่เพราะเราไม่ได้เลี้ยงสัตว์ ทุกอย่างเราเห็นความเรียบง่าย ถ้าเกิดว่าโลกมันจะแตกขึ้นมาจริงๆในช่วงสุดท้ายเราอยู่ได้ แต่ว่าใน part ของเราที่เป็นคนเมืองมันก็มีอยู่แล้วที่เราต้องทำงาน ซึ่งมันก็คืองานหลักของเรา ซึ่งในส่วนของสวนเราก็ทำไว้เพื่อวันหนึ่งน้องโพจะเป็นไอ้บ้านนอก เป็นชาวสวน ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ